สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องกลับเข้าสู่ช่องแพรวาสาวลาวอีกคือเก่าเนาะทุกคนมื้อนี้สาวแพรก็สิมาอัดคลิปไปเก็บหมากหอยเนาะตอนนี้เราก็อยู่ให้อยู่หน้าค่ะทุกคนตอนนี้ นี่ <laughs> สิไปเก็บหมากหอยเนาะตอนนี้ นี่ ลองกล้องใหม่เนาะกล้องน้องสาวเพิ่น น้องสาวเพิ่นให้โทรศัพท์มาเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์สาวแพรมันเพเนาะทุกคนมันใส่บ่ได้สาวแพรก็เลยมาใส่โทรศัพท์น้องสาวเพิ่น นี่ อันนี้เป็นโทรศัพท์ใหม่ลองกล่อง <laughs> เข้าไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแพรวาสาวลาวนำเด้อเพื่อสิได้มีกำลังใจให้นี่เนาะ นี่ มาก็เห่าพ่อมา อันนี้ก็เป็นเทียงปะเพิ่นนี่เป็นเขาของสาวแพรเนาะเขา ดำงามคือยัง มาก็เห่าพ่อมา จะเห่ายังกระดกกระดิ มึงแน่ถ้าตีให้นั่นนะไปดำน่ะเคี้ยวไปเด้
เออ
เนาะ เสียดายเด้เอาไปดับหลายเนาะ
เออ
งามแต่แต่ความงามเขียวเขียว
ดกดก
ก็นั่นแหละจึงว่าเอาเสียดายเขา อันนี้เขาป่าเพิ่น
เนี่ยน้องไม้นี่น้ำเมื่อยเขา
อุ้ยหน่อไม้เถาเนิกมันแก่โพด
ทำไมชอบต้อง
น่ะ นี่เป็นเทียงป่าเพิ่น หาสิพา สมาชิก ไปเก็บหมากหอยเนาะ นี่เขา เขาหน้าโคกเด้นี่ กอบักใหญ่บักใหญ่เขาปะเงินนี่ เขาเรางามอีหลีปี
ต้นจะตายเขาหน้าหน้ารู้กว่าเดิมเนี่ย
<laughs> ขนาดรู้
เราเราใส่ทอ
เขาบ่งาม
ใส่ท่อแล้วลูกมันรู้
เขาบ่งามเนาะปีนี้จักแนวใด
โถถึงฟ้า
เออ
หน้าทงก็เป็น
นี่มันรู้นั่น
อืม
หน้าทงก็เป็นหน้าโคกก็เป็น
สีเขียวกับบ่เขียวเขียวเหลืองเขียวเหลืองผสมกันไป จักแนวใด
มันบ่งามปีนี้มันบ่งาม
แม่น
นี่ขนาดอะ
ปีนี้เขาไผก็คือกันเบิด
เขาถือผ้า
อืม
เขาถือผ้าก็ถือเพราะว่า
คันหน้าเพิ่นขาดเวอะเวินอยู่ ผู้เจ้าเพิ่นบัดยังเป็นรับจ้างลกหญ้า
ไปก็จะ
เฮาสิไปเก็บหมากหอย สิได้บ่ได้ไปตามไปเบิ่งนำกัน มื้อนี้ผักปะเงินน่ะว่า ผักอันนี้ส้มผักเสียน
เขาเสียเลย
นี่น่ะผักเสียน
คือบ่เก็บขัดมา
เออ
เนี่ยคือบ่เก็บขัดเมื่อยเขา
เรา เราเจ็บกระเพาะเรากินบ่ได้ดอกปะเงิน
กินบ่ได้สู้สู้บ่เก็บถึงขัด
มื้อนั้น
เอาไว้ที่ช่าง
มื้อนั้นน่ะผัวเราเอามาแต่บ้านนาจิกโอ้โหกินก็บ่ได้มันสมโพด
โอ้ ในห้องอันนี้มันขึ้นมานะหอตามหอนะ
เฮาเก็บเห็ดปวกในข้างนี่แหละผู้เดียวงอม
ไม่ใช่จริง
ข้างดอนนี่แหละข้างห้วย
ไปเดี๋ยวพอมึงไปเอาหงายค่ะ
เขาก็เป็นแนวนี้นี่
เขาคือฟ้า
ตอนแรกมันคือเขียวได้
หัวยังไปใหญ่แค่นี้นะ
เยอะแล้ว
ตอนแรกมันเขียวได้
คนบริษัทพูดอยู่บ่คนอย่าแล้ว
แต่อยากแล้ว
ลงใจว่าลงนี่บ่
ลงนี่บ่เขาดอนบ่ย่างมึงดูเห็ดปวกตัวมันออก
โอ้ยเขาโดนใส่ไหนใส่อยู่เขาไม่ใส่อยู่
ตอนนี้นะท่านผู้ชมเรากำลังจะเข้าดอนหาเก็บเห็ด <laughs> เห็ดนี่มันสิพออยู่บ่เห็ดนั่น เขาดอนหาเห็ดหาหน่อไม้ นี่นี่มองนี่เลยเห็ดปวกนะโอ้หมูบักใหญ่หนึ่ง แล้วมันก็ออกอีกเสือหัน
มุกไงนะ
อืม
มันจะมองว่าไง
แล้วก็เจียวน้อย
ว่ามึงไหนว่า
ผักขะแยง
เรียนกับบุตรเก็บมาใส่เก็บง่ายเขา
เห็นกระเจ้าขายงามงามในตลาด
ที่พักถูกเอง
มันบ่ได้เหม็นได้ล่ะเอ้ย
นี่พักอันนี้อยู่สิลูกกินหน้าตาเลยอ้วนสิบุ
น่ะ
พักแง่งแล้วว่าดิ
ตะกี้
ไม่ใช่
หาเห็น
ผักขะแยงบ่แม่นอันละอันนี้นะแม่นบ่แม่นอะไรเนาะ งาม เสียงหยังไก่ ไก่ปึง
นี่บอพักแง่งนะ
ไก่ปะเงินคือ
นี่
ว่ากันยังอยู่ลุมพี่พระเจ้าอยู่ลุมพี่
ไก่ปะเงินมาไก่ เพชรปวกเฮ็ดปวก บาดพอเวอร์พอเวอยู่นี่เนาะว่า ของเพิ่นบ่เขาดอกนะ สิฮู้เฮ็ด
เอาไม่ใช่อยู่เลย
มองนี่เลยข่อยก็เข่งเฮ็ดปวก โดนนี่เลยเฮ็ดปวกออก มื้อนั้นเฮาก็เก็บผู้เดียวเฮา หมู่บักใหญ่
มันก็บอกเออเฮา
เอ้ยเดียว
ฮะ
เฮ็ดหยังน้อบัดนี้สิออก
เฮ็ดน้ำเพิง
ฮะ
เฮ็ดน้ำเพิง
เฮ็ดปวก
หาดูว่าหอยว่า
น่ะมันอยู่น้ำห้องน้ำใด
โอ้ยแล้วก็มันเสียนะ
อืม น่ะ ฝนตกมันออกอยู่บ่
เขาก็อ๋อว่าหอยไต่แล้วก็ มาว่า เอาว่า
หอยหยังหอยโหล
โห
หอยเชอรี่ หอยกับกี้ มันอยู่น้ำห้องนี่แหละมื้อนั้นเฮาก็เอา
ป่าเลย
มีป่าบ่
นี่ว่าป่า
ใช่ป่า ใช่ ไม่ใช่ไปใช้ป่าเพิ่น
ป่าจะเป็นมาเลย กระปู เราว่ากระปู เอาเอา เอาใส่ในอันกระโหลงเจ้านะ อ่ะ
กระปู
ใส่
น่ะมันมันดักตัวน้อย
ตัวน้อยบ่
เอาไปตำใส่มะขามบ่
ตำลูกค้าม แม่แม่ตัวตำมะขาม
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอามาหาเก็บหอเก็บหอยน้ำหองน้ำอันนี้เนาะ
เอาแม่กระปูน่ะ
นี่เนี่ย กระปู เก่งกระปูขไหมเนาะสติเนาะ
เออเมื่อไหร่เขาตีมาสอนเอาได้บักหลายนึงผมไปเลยคือแหงมามัน
เก่งกระปูขไหม
หลายตัวเสร็จได้กระปูในน้องอยู่
เสาะหมักได้เหรอเก่งกระ สตีงมหาหอย
ตอนพ้นตกหรือว่ามันสูง น่าพูดแต่หลายเห็นหอย
อู้
ฮะ
คือบ่เห็นมีจักโต
โอ้หลายแต่ได้หอยหลูนะ
เฮาว่าพ้นมันขึ้นพ้นมันตกมันจังบ่ขึ้นเนาะ
มามา ยางก็ต้องยางก็น้ำหนักเลย
ฝนตกมันเลยบ่ขึ้น
หลายแต่ไหนว่านี้ให้เขาตียังได้หลาย
อืม ตรุกตรู นี่เนาะ อันนี้เป็น น้องหาหมากหอย
น่ะพักกันยัง
เอ้ย
ป้าไปแต่เก็บเอานะแม่เนี่ยพักกันยัง
เอาหอยขมก็เอาบ่
เอาเลยนะ
เอาไปแกงบ่
พอโตที่ละเข้าเนี่ย
นี่นะ
เก็บเอาลูก
นี่นะพักขะแยงนะ
ลามากคู่ ป้าสิเก็บหมากหอย
เย็ดยังนะ
เก็บหมากหอยไปผู้ใหญ่เจ้าอ่อน ใส่รับเทา เก็บนะไหมหาเห็นบ่อืม น่ะเอานะไหม เก็บหมากหอยใส่รับเทาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถือเอาเด้อละคู่ เก็บเอาไปยังผักขะแยงมันบ่ได้อยากเก็บมั้ง โอ้ผักเวนก็มีเด้อน่ะงามแท้ผักเวน ลมระวังเหยียบมันไหม้เด้อล่ะ เบิ่งปะสิลงเก็บให้มันล่มเลยล่ะ เดี๋ยวก็ได้ถุงเท้า
มีว่านี่มันนี่ เก็บไม่พักกันยังเลย
เก็บไปใส่ยัง คนเก็บเนาะ
เก็บว่านี่ยังได้หลายเสือคนที่ยังได้หลายเสือ แต่พวกโต๊ะ
นั่นล่ะ นั่นนี่ น้องเถาจิตบางหอยพอเราบ่าน่ะบ่อึด นี่น้องเถาจิตนะ
มีเรื่องอุ้มสีนั่นบ่ มีตื่น
มันบ่มีเด้อพ่อแม่พี่น้อง อีเกอเดือนดาวผู้สาวตามเขาตักกะแตนเป่าปี แมงมีไทยนาแมงกะดาตุ๊ดตึง อะไรอะ
แล้วก็มาว่าตัว ให้สองไปเอาเท่ามาละไปเลย
ปฏิได้หลายสักเลย แล้วเราก็ไปเอาน้องเถาจิตเล่นบ่ได้
ไม่ยัง
มาห้อยหาในน้องเถาจิตบักหลายหนึ่ง
หัวยังหัวจูบ
เออ
บอก
สิอึดในน้องเถาจิตนะ
อืมมันจะบุ
อืมไปแล้วอึดกระโดด
บอกเลยมึงบอกกับบุอึดมึงบอกมามาเอาตีมาเอาแล้วงม แต่หัว สองสวย
น้องแต่ล้วนบ่มีบ่มันคือบ่แล้วน้ำเลิก
นี่แล้วน้ำลึกเขาจะเอาได้แล้วเขาบอกเอาแหน่สวนเอาแหน่
แม่นอยู่
น้ำในก็ที่ได้บ่
อันนี้แค่นี้เนาะมันแนมเห็น
เออ
หาหอยกับกี้ หอยเชอรี่ มากินน้ำกัน มันน้อยเนาะมันยังน้อยอยู่ ยังน้อยน้อยละเอ้ย มันไปสิ
หน่วยใหญ่เนี่ยมันอยู่มันมันมันขุดตมอยู่
เนาะมันอยู่น้ำขี้ต้มน้ำปลาหก
มันบกขุดนอนบกขุดว่าเดี๋ยวปียังได้ห้อย
ฝนตกเถอะตีเอ้ยมันบ่ขึ้นฝนมันตก
ของเขาอยู่ละ มันตกมันบกขุด ว่า มันกินห้อยไปเลย
แม่ติดต่อมาอีก หอย
น้าผุดน่ะก็บ่เห็นหมักหอย
โอ้ยบ่มีได้กับเขาเก็บอยู่ห้อยหลู
ห้องเขาเก็บอยู่ตลอดเนาะ
ห้อยหลูไหน
อืมแม่นแหละ
ห้อยหลูไหนแถวหน้านะ
มันเป็นหอยโหล
เก็บ
หน่วยยังน้อยๆหนึ่งเก็บเลย มันยังบ่ใหญ่ซ้ำ ยังอีกหลายเด้อมันยังบ่ใหญ่
กินเลยห้อย
เออน้ำมันเลิกเนาะ
เนี่ยหนักมันเลย
นี่เจว่าสิล่มเจว่า <laughs> เจว่าสิล่มแล้ว น้อยๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินมันสิออกอยู่บ่นี่
โอ้โห
หอยขม ภาษาลาวเอิ้นว่าหอยขมภาษาลาว ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหอยขม นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง มันสิบ่เห็นดอกมันมืดโพด น้ำมันขุ่นเนาะ
มันกระปูหลาย เอามันแยงมาสอนได้กระปู
นี่กระปู
เออ
เก่งกระปูเขาไหม
เมื่อนั้นเขาตีสอนยังเต็มของในนี้
กระปูบ่
ตีลงมาสอนเอา เต็มของสองหนอง
นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ถือแยงนะ
นี่คือหมากห้อย แล้วเพิ่นจะย่างไปฮอดพุ่น
เขาตีไปใส่ บ่ตี
เอาเกิบป้านะมานำแน่
ฮะ
เอาเกิบป้ามานำแน่
เออเออ
ไปไปเมื่อ เนี่ยได้เลยได้ลาบไทยลาบเท่าพอมั้ง เย็บเอาบ่พักแยงอ่ะ
เอาไปเฮ็ดหยัง
ไปหัวเสียวให้เข้าหัว
ให้ไผ
หัวให้แม่ว่าแกง
เอ้ย หน่อไม้เพิ่นยังบ่มีอยู่
ฮะ เนี่ย
จะสิเอามาแกงบ่เอาเมื่อรถเลย
บ่ได้ เอาเอา เมื่อของใช้ลาบเท่า เอายัง
จักเพิ่นสิเอา
เอาเขาที่ลาบเท่าไปคืนพี่ได้เท่ากันนะ ขึ้นไปขึ้นขึ้นขั้นพายเก็บเอาลูกพักกันแย่งอ่ะ
มัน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 ขุ่นโพดเน้นๆ
นี่ดีได้เดี๋ยวพ่อใช้ลาบเท่าสตีวันได้แล้วกว่านี้หน่อยนึง
มาวาลิน มันมืดมันเลยบ่เห็นโตมัน
เห็นยังว่ามัน อันน่ะ ไปไปเมื่อเมื่อไปไป
ไปเมื่อหลับปะ
ไปป้ามึงชิเมื่อหน้าพูดอยู่ ปกติก็ชิเมื่อ นะเขาโดนเขาโดน อ่ะเพื่อนที่จะเขาโดนมันลูกหยาง
เขาโดน เขาโดนเขาดุม
นะลูกหยางก่อน
นั่นล่ะเกิบปะนะ วางลง มาเกิบลงมาเกิบ
อืม
มาขึ้นมาว่าขึ้นมา
เอาหดหอยเน่าอยู่ว่านี่ กูอึดแล้ว
เดี๋ยว
มันบ่เห็น เมื่อนั้นมันนั่นเขาตีมาสอนหน้ามันแหง
จะได้ตี ตีก็บ่เห็น
ไม่หยัง
หอย
บ่เห็นกระยาแล้วลูกไปเมื่อปลาง่ายมากขึ้นมา
หอมผักขะแยงดิ
ขึ้นมาเมื่อ
กินแต่มะขามเนาะผักขะแยงโป้
ขึ้นมา
เก็บคนละเก็บผักขะแยงอีกนี่สิแต่มะขาม
จะมาก่อนว่าเธอตี
เมื่อยังเมื่อลำกันนะลำกัน มันสิหัวมันนะ
บัดบ่อึดก็บ่อึดดีเด้ผักขะแยง
โอ้ยในในนะให้ลุมแห้งหลายถ้าจริงเมื่อถ้าตีไปเก็บ
ให้ลุ่มใด
นี่แหละให้ให้ลุม
เออ
ให้ลุมลูกลูกไว้นี่นะให้ขามทางลูกไว้ เนี่ยเป็นตำที่ตู้ตู้อยู่ถ้าตีเก็บมือ
มันหักต้นน้อยต้นใหญ่คือว่าแล้วบ่หอมเนาะ
ก็ต้นกำลังขึ้นอะไร
เขาเอาไปขายคือต้นใหญ่แท้
นี่ก็อยากมาหอม
เนาะ
หอมกว่า
เนี่ยเสียงน้ำไหล
เดี๋ยวมากินปันไดนี่เก็บมะขามมากิน
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเจ้าเพก็ได้ถ่ายคลิป หางมหมักหอยให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วเนาะแต่ว่า หมักหอยเนี่ยสิบ่ได้หลายเนาะเพราะว่ามันบ่มีเนาะทุกคน กะเป็นจังได๋กะอย่าลืมเข้าไปเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเข้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแพรวาสาวลาวนำเด้อ ไว้สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเจ้าแพรก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย